ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการอัพเวลตัวละครไวๆสำหรับสายฟรีนะครับ เราจะมาดูกันว่าอัพเวลตัวละครไวๆเนี่ยทำยังไงกันบ้าง ก็การอัพเวลตัวละครนั้น จะมีอยู่ สอง วิธีก็คือ Auto Feed กดตรงนี้นะ จะเป็นรูปคนแบบนี้ นี่คือ Auto Feed นะครับ จะสามารถเลือกได้ว่าจะ feed ตัวไหนนะครับ ผมก็จะตั้งแบบนี้นะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการ feed อัตโนมือนะครับ ไม่ใช่ auto นะ แต่เป็นแบบ feed ด้วยตัวเอง คือแบบเราสุ่มมาแล้วก็ feed ด้วยตัวเองนะครับ สมมุติเราสุ่มไว้ใช่ไหม เราต้องปิดอันนี้กัน สมมติเราสุ่มมาสักสามตัวพอละ ถ้าเรา auto feed เนี่ย เราจะเสียการ feed เนี่ยไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราจะ auto feed เนี่ย มันจะให้เวลเราแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรา feed ด้วยมือเนี่ย มันจะให้เราถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่คือวิธีการ feed แบบมือนะ ก็จะได้เยอะขึ้นมากกว่า auto feed แล้วก็วิธีการให้เพิ่มเยอะๆเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือ passive ตัวละครนะครับ passive ตัวละครเนี่ย มันจะมีแบบเพิ่มเวลอยู่ประมาณ สี่ อันนะครับ ก็คือ รูปดาวนี่นะครับ รูปดาวนี้เนี่ย มันจะทำให้เวลตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงรูปสมองนี้ด้วย อันนี้รูปสมองเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญในการเพิ่มเวลมากๆเลย มันให้เวลเยอะมากๆนะครับ อันนี้เนี่ยสายฟรีควรมีนะครับ มันจะให้เวล สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับการเพิ่มเวลไวๆ